ตอนนี้มันก็เป็นเวลาบ่ายโมงใช่ไหมครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราก็หิวแล้วนะ ไปหาอะไรกินหล่อยๆที่อุดรดีกว่า ร้านนี้เลยครับคราวที่แล้วผมมาอุดรนี่ก็ ไปกินมาครั้งหนึ่งแล้วชอบมากเลย ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้ก็ต้องจัดซะหน่อยนะฮะ เดินไปนิดเดียวครับ จากขนส่ง ไปร้านก็แป๊บเดียว มาถึงแล้วครับร้านของเรานี่ครับ มาดามพาเท่ครับ ไปกันเลย ร้านนี้นี่ผมชอบมากเลยนะ ขนมปังเขา อร่อยนะ คือทุกทีเรากินเราต้องขอเพิ่มกลับใช่ไหมแต่ที่มาที่เนี่ยเนี่ย เราเพิ่มขนมปังฮะ <laughs> มาถึงแล้วครับ มาดามพาเท่นะ นี่เมนูไปนะฮะ อย่างน่ากินเลย เดี๋ยวจะลองอันที่เราไม่เคยลองบ้าง ขนมปังอร่อยมากที่นี่ผมชอบ คราวก่อนมาก็สั่งขนมปังเบิ้ลหลายชิ้นเลย ขนมปังแป้งจี่นะฮะ นี่ก็จะเป็นน้ำจิ้มเอกลักษณ์ของเขาเลยครับ เฉพาะ ร้านมาดามเท่านั้นเลย จัดอันนี้ก่อนเลยครับ ขนมปังแป้งจี่เขานะ และต่อไปเราก็จะมาลองเฝอ เนื้อโคขุนนะฮะ และตอนนี้หลังจากที่เราได้กินข้าวเสร็จเรียบร้อยก็มาเที่ยวกันต่อที่พิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานีเลยดีกว่า ครั้งที่แล้วที่มาอุดรไม่ได้เข้านะครับ เพราะว่าวันนั้นมาแล้วพิพิธภัณฑ์ปิดนะฮะ แต่วันนี้มาเปิดครับไปเที่ยวกัน เราก็เข้ามาติดต่อนะครับ เราจะได้การ์ดนะฮะ อันนี้เป็น การ์ดที่เราจะไว้เข้าชมพิพิธภัณฑ์นะ ไว้แตะเรียกข้อมูลต่างๆกัน ไปเลยครับ ทางเข้าชมก็คือมาทางนี้ตามทางลูกศรไปเลย ในนี้ก็จะเป็นอาคารเก่าที่เขาเอามาปรับปรุงแล้วนะ กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ที่สวยงาม โซนแรกเราก็จะเจอกับตัวที่เป็นแผนที่จังหวัดอุดรกันเลย แล้วก็เดินเข้ามา อันนี้ครับ ห้องฉายหนัง Netflix นะฮะ เรื่องเมืองอุดรฮะ โอ้ เฮ้ยจอแบบเบิ่มดีฮะ โอ้ยตาลายเหมือนกันเนี่ย ภาพมันล้อมตัวเราหมดเลยครับ ไปกันต่อกับห้องนี้ นี่ครับโชว์ข้างบนดีกว่าเป็นพื้นไม้นะฮะเพราะที่เป็นอาคารเก่าใช่ไหม โครงสร้างก็จะเป็น อิฐฮะ ผมมาดูสถาปัตยกรรมมากกว่านะ <laughs> นี่ก็เป็นพวก นิทรรศการแล้วก็ชมไปเลย การ์ดนี้เขามีกิมมิคด้วยนะครับคือเราต้องเอามาสแกนตรงนี้ นี่พอเราสแกนใช่ไหมครับปั๊บ ทีวี ก็จะเปิดขึ้นมาให้เราได้ดูเลยแบบนี้ โอ้ อาคารนี้เป็นอาคารสถาปัตยกรรมแบบโคโลเนียลครับเขาก็จะเล่าเรื่องของอาคารหลังสีเหลืองนี่แหละ อาคารหลังนี้คืออาคารราชิโนทิศครับเป็นโบราณสถานเก่าแก่ที่ถูกสร้างขึ้นในรัชสมัยของรัชกาลที่หกนะครับ ห้องถัดมานี่เป็นห้องแบบสีขาวอารมณ์เหมือนกับเป็นถ้ำเลยนะฮะ ถ้ำขาว โอ้คือนั่นแหละถูกต้องแล้วการจำลองเป็นถ้ำก็คือเหมือนอดีตนะฮะ ก็มาเจอไดโนเสาร์ด้วย ได้ยินเสียงไดโนเสาร์ไหมฮะ เดินตึงตังตึงตัง โอ้ยห้องนี้ ดูในกล้องนี่สวยกว่าตาเห็นนะฮะ <laughs> ไฟมันแบบฟ้าๆสวยดีนะ สวยกว่าตาครับห้องนี้สวยกว่าตาเห็นจัด lighting งามมาก ดูดีเลยเหมือนกับอยู่ต่างดาวฮะ โอ้ยสวยจัด ห้องนี้เราก็จะเห็นพวกนี้เลยครับพวก ฮะอย่างนี้ก็รู้เลยนะ บ้านเชียงนะฮะ บ้านเชียงก็คืออยู่ที่อุดร คลิปที่แล้วที่เรามาอุดรคราวก่อนฮะก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวบ้านเชียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะใช้บัตรนี่ครับ บัตร วี ไอ พี ของเราแตะปั๊บ ดูซิมีอะไร
สตีเฟนยัง ได้ค้นพบชิ้นส่วนของหม้อดินเผาโบราณที่บ้านเชียงแล้ว เขาไม่รู้ตัวหรอกว่ากำลังจะกลายเป็นคนค้นพบหลักฐานทางโบราณคดีครั้งใหญ่ที่สุด
จุดนี้เราเดินผ่านรากไม้ครับ อารมณ์เหมือนกับรากของต้นโกงกางหรือเปล่านะเราอยู่ใต้ดินเนี่ยฮะ รากนี่พันคอไปแล้วฮะ <laughs> พันหน้าพันตาไป เดินออกมา ก็ให้ไปทางซ้ายมือครับไปดูชั้นสองกันแล้ว โอ้ย พื้นโคตรลื่นฮะทำความสะอาดได้ดีมากมัน ลื่นปรึ๊ดเลยฮะเงาวับ ขึ้นมาชั้นนี้ครับตรงกลางเราเจอกับ พระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่เก้าครับผม และฝั่งตรงข้ามกันเลยนั้นก็จะมีรูปหล่อฮะ ของท่านผู้นี้ครับ หลวงประจักษ์ฮะ เจ้าของอาคารแห่งนี้ละมั้ง ห้องนี้เป็นห้อง ที่มีภาพเขียนนะฮะ เป็นแบบนี้เลย หลวงตาหลวงพ่อฮะ หลวงตามหาบัวครับ เราเคยไปเที่ยวที่วัดหลวงตามหาบัวมาแล้วนะโอ้วัดใหญ่เบ้อเริ่มฮะ หลวงปู่มั่นฮะ สุดยอดเกจิอีกท่านหนึ่ง เป็นพิพิธภัณฑ์ที่จัดสวยนะฮะเดินสนุกเลย นี่ห้องนี้ อุ๊ยอะไรเนี่ยมือ นี่ก็มือครับอยู่บนเพดานชี้ลงมาเลยชี้มาหาอะไรเอ่ย นี่ชี้มาที่ สนามหญ้านะเขาบอกว่า ขุดเลยจะเจอทอง ห้องนี้มีสะพานกระจกด้วยครับให้เราเดิน โอ้โหสะพานแก้วฮะ นี่น่าจะเป็นสถานีรถไฟแน่นอนฮะเราเห็นเก้าอี้แบบนี้ นะฮะ สัญลักษณ์อยู่แล้วนะของสถานีรถไฟแบบนี้เลย โอ้เป็นแบบพวกของเก่าของโบราณฮะน่าจะสักประมาณ ห้าสิบปีที่แล้วประมาณพวกนี้ของ กล้องถ่ายรูปไลกา อาร์ แปดฮะ สมัยก่อนทำผมต้องทำอย่างนี้ แต่สมัยนี้ก็ยังเห็นอยู่นะไอ้เครื่องครอบหัวแบบนี้ และนี่ก็น่าจะเป็นห้องของ Skylab ครับ โอ้ สุดยอดรถยอดฮิตย่านนี้เลยนะ อุดรหนองคายเนี่ย วิ่งกันให้ว่อนเลย ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับการเดินเล่นในพิพิธภัณฑ์นะฮะจัดได้สวยงามมากๆนะฮะ มาเข้ามาเที่ยวชมกันฟรีด้วยนะโอ้ดีเลย และตรงนี้ครับแน่นอนเห็นน้องเป็ดสามตัว หนองประจักษ์ครับ เออแต่ก่อนน้องเป็ดเยอะกว่านี้นะตอนนี้เหลือสามตัวแล้วอาจจะแบบว่าแดดร้อนนะน้องเป็ดก็เลยค่อยๆตายไปทีละตัวสองตัว นะตอนนี้เหลือน้องเป็ดอยู่แค่สามตัวเท่านั้นนะฮะที่อุดร รีบๆมาหาน้องกันนะก่อนที่น้องจะไม่เหลือแล้วนะ ประมาณนี้นะฮะสำหรับการมาเที่ยวสามวันสองคืนนะอุดรหนองคายแล้วก็เวียงจันทร์ด้วยนะครับทริปนี้นี่เที่ยวกันหลากหลายที่เลยไปพบกันใหม่นะครับทริปถัดไปสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ